พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระนเรศวรฤทธิ์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระนเรศวรฤทธิ์ อดีตสมุหมนตรี องคมนตรี เสนาบดีกระทรวงมธุรธาธร พระราชโอรสองค์ที่สิบเจ็ดในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่เจ้าจอมมารดากลิ่นพระสนมเอก เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ทรงว่าราชการกรมพระนครบาล ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในขณะนั้นเรียกชื่อว่าคอมมิตตี้กรมพระนครบาล ทรงเป็นผู้ปรับปรุงจัดระเบียบกิจการตำรวจกรมกองตระเวนตามแบบอย่างของสิงคโปร์ หลังจากที่ได้โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประพาสสิงคโปร์เมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ต่อมาได้พัฒนาเป็นกิจการตำรวจไทยในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด และทรงเป็นเสนาบดีกรมพระนครบาลเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้ตั้งองคมนตรีสภา เดิมคือ Privy Council ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระเจ้าน้องยาเธอ พระองค์เจ้ากฤษดาภินิหารพระอิสริยยศในขณะนั้นเป็นองคมนตรีในครั้งนั้นด้วย และทรงเป็นองคมนตรีในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ตลอดพระชนมายุ และยังทรงเป็นรัฐมนตรีสภาเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สถาปนาขึ้นเป็นพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นนเรศวรฤทธิ์ เมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบแปด ต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เป็นพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหลวงนเรศวรฤทธิ์ เมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ทรงรับราชการเป็นสมุหมนตรี เสนาบดีกระทรวงโยธาธิการ เสนาบดีกระทรวงมุรธาธร เสนาบดีที่ปรึกษาเป็นต้น พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เป็นพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนเรศวรฤทธิ์ เมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนเรศวรฤทธิ์ ประทับที่วังถนนพระอาทิตย์ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างตำหนักพระราชทานบนที่ดินมรดกของพระองค์ ต่อมาเมื่อทรงเจริญพระชันษาครบห้ารอบ พ.ศ. สองพั พันสี่ร้อยหกสิบ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระราชทรัพย์สำหรับทรงสร้างตำหนักหลังใหม่ชื่อวังมะริวัน ส่วนเจ้าจอมมารดากลิ่นยังคงพำนักอยู่ในตำหนักเดิม พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนเรศวรฤทธิ์ประทับที่วังมะริวัน จนสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด พระชันษาได้ เจ็ดสิบ ปี ใกล้เคียงกับเจ้าจอมมารดากลิ่น ที่ถึงแก่อนิจกรรมเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด และได้ประดิษฐานพระโกศพระศพและพระโกศศพไว้ใกล้เคียงกันที่ท้องพระโรงวังมะริวัน มีพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ ณ พระเมรุ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนเรศวรฤทธิ์ทรงเป็นต้นราชสกุลกฤษดากร มีหม่อมสามท่านได้แก่ หม่อมสุภาพ หม่อมแช่ม และหม่อมเจิม โดยมีพระโอรสและธิดารวมทั้งหมด ยี่สิบ พระองค์ได้แก่ หม่อมเจ้าชายไม่ปรากฏพระนาม หม่อมเจ้าอรุณศักดิ์ หม่อมเจ้าจรูญศักดิ์กฤษดากร หม่อมเจ้าบวรเดช หม่อมเจ้าเศรษฐสิริ หม่อมเจ้าหญิงไม่ปรากฏพระนาม หม่อมเจ้าสิทธิพร หม่อมเจ้าอมรทัต หม่อมเจ้าขจรจรัสฤทธิ์ หม่อมเจ้าหญิงวรรณวิสัย หม่อมเจ้าอิทธิเทพสรร หม่อมเจ้าปุ๋ย หม่อมเจ้าสมัยเฉลิม หม่อมเจ้าเสริมสวัสดิ์ หม่อมเจ้าเพิ่มผล หม่อมเจ้าลีลาศหงส์ หม่อมเจ้าหญิงเล็ก หม่อมเจ้าหญิงผจงจิต หม่อมเจ้าชิดชนก หม่อมเจ้าดิลกฤทธิ์ พระอิสริยยศตามลำดับดังนี้ พระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้ากฤษดาภินิหาร พระเจ้าน้องยาเธอพระองค์เจ้ากฤษดาภินิหาร พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นนเรศวรฤทธิ์ พระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงนเรศวรฤทธิ์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงนเรศวรฤทธิ์ และพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนเรศวรฤทธิ์